สวัสดีครับ นักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ในรายวิชา การป้องกันการทุจริตระดับประถมศึกษา รหัสวิชาสคหนึ่งสองศูนย์สองหก ในบทเรียนที่สี่ เรื่องพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม กับผมนายรณฤทธิ์ผู้หัสดร หรือครูฤทธิ์ ครูกศนตำบลเตาปูน สังกัดกศนอำเภอโพธาราม สำนักงานกศนจังหวัดราชบุรี นักศึกษาพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
บทที่สี่ สตรอง พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม รายวิชาการป้องกันการทุจริต สคหนึ่งสองศูนย์สองหก ระดับประถมศึกษา ขอบข่ายเนื้อหาเรื่องที่หนึ่ง ความเป็นพลเมือง เรื่องที่สอง การเคารพสิทธิหน้าที่ต่อตนเองและผู้อื่นที่มีต่อสังคม เรื่องที่สาม ระเบียบ กฎ กติกา กฎหมาย เรื่องที่สี่ ความรับผิดชอบต่อชุมชน เรื่องที่หนึ่ง ความเป็นพลเมือง ความหมายของความเป็นพลเมือง Citizenship ความเป็นพลเมืองคือ สถานภาพของบุคคลที่จารีตประเพณีหรือกฎหมายของรัฐรับรองให้สิทธิและหน้าที่แห่งความเป็นพลเมืองแก่บุคคลเรียกพลเมือง ซึ่งอาจรวมสิทธิออกเสียงเลือกตั้ง การทำงานและอาศัยอยู่ในประเทศ สิทธิกลับประเทศ สิทธิครอบครองอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการคุ้มครองผ่านกองทัพหรือการทูต พลเมืองยังมีหน้าที่อื่นเช่น หน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายของรัฐ ชำระภาษี หรือรับราชการทหาร บุคคลที่ไม่มีความเป็นพลเมือง เรียกว่าผู้ไร้สัญชาติ Citizenless สอง ความสำคัญของพลเมืองดี สองจุดหนึ่ง ด้านสังคม ข้อ หนึ่ง พลเมืองที่ดีช่วยให้สังคมมีความสงบเรียบร้อย ข้อ สอง สังคมมีการพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ข้อ สาม มีการแก้ปัญหาต่างๆ โดยใช้หลักเหตุผล ข้อ สี่ ช่วยลดความขัดแย้ง และการใช้ความรุนแรงในสังคม สองจุดสอง ด้านเศรษฐกิจ ข้อ หนึ่ง พลเมืองที่ดีจะประกอบสัมมาอาชีพสุจริต ข้อ สอง ดำเนินชีวิตประจำวันอยู่บนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อ สาม มีความประหยัดอดออมไม่ใช้จ่ายเกินตัวและไม่ก่อหนี้ ข้อ สี่ มีความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจทั้งระดับครอบครัวชุมชนและประเทศ สองจุดสาม ด้านการเมืองการปกครอง ข้อ หนึ่ง พลเมืองดีย่อมเคารพกฎหมาย ข้อ สอง ปฏิบัติตนตามวิถีประชาธิปไตย ข้อ สาม รู้จักสิทธิและหน้าที่ของตนเอง สาม คุณลักษณะของพลเมืองดี สามจุดหนึ่ง เคารพกฎหมาย สามจุดสอง เคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น สามจุดสาม มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทั้งในครอบครัวชุมชนประเทศชาติและสังคมโลก สามจุดสี่ มีเหตุผลใจกว้างและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สามจุดห้า มีคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินชีวิตประจำวัน สามจุดหก มีจิตสาธารณะคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวม สามจุดเจ็ด มีส่วนร่วมในกระบวนการทางการเมืองการปกครอง สี่ คุณธรรมจริยธรรมของพลเมืองดี สี่จุดหนึ่ง การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม สี่จุดสอง การรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน สี่จุดสาม การมีระเบียบวินัย รับผิดชอบต่อหน้าที่ สี่จุดสี่ ความซื่อสัตย์สุจริต สี่จุดห้า ความกล้าหาญและเชื่อมั่นในตนเอง สี่จุดหก ความสามัคคี สี่จุดเจ็ด ความละอายและเกรงกลัวต่อการทำชั่ว สี่จุดแปด ส่งเสริมให้คนดีปกครองบ้านเมือง ห้า บทบาทหน้าที่ของพลเมืองดี ห้าจุดหนึ่ง ด้านการเมืองการปกครอง ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เคารพกฎหมาย ห้าจุดหนึ่งจุดสอง รู้จักใช้สิทธิและหน้าที่ของตน ห้าจุดหนึ่งจุดสาม ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ห้าจุดสอง ด้านเศรษฐกิจ ห้าจุดสองจุดหนึ่ง ประกอบอาชีพสุจริต ห้าจุดสองจุดสอง ใช้จ่ายอย่างประหยัด ห้าจุดสองจุดสาม ชำระภาษี ห้าจุดสาม ด้านสังคมและวัฒนธรรม ห้าจุดสามจุดหนึ่ง รักษาความสงบเรียบร้อย ห้าจุดสามจุดสอง ช่วยเหลือคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ห้าจุดสามจุดสาม อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เรื่องที่สอง การเคารพสิทธิหน้าที่ ต่อตนเองและผู้อื่นที่มีต่อสังคม สิทธิหมายถึงอำนาจหรือผลประโยชน์ที่ได้รับการคุ้มครองและรองรับตามกฎหมาย หน้าที่หมายถึงภาวะที่บุคคลต้องกระทำหรือการละเว้นการกระทำเพื่อประโยชน์โดยตรงของการมีสิทธิหน้าที่เป็นสิ่งที่บังคับให้มนุษย์ในสังคมต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทางสังคม หรือกฎหมายบัญญัติไว้จะไม่ปฏิบัติตามไม่ได้ เสรีภาพหมายถึงความเป็นอิสระของบุคคลที่จะกระทำการต่างๆได้ตามความต้องการของตน โดยไม่ละเมิดต่อผู้อื่น และไม่ผิดกฎหมาย เรื่องที่สาม ระเบียบกฎกติกากฎหมาย ระเบียบวินัยคือคุณสมบัติที่สำคัญในการดำเนินชีวิต ความสามารถของบุคคลในการควบคุมอารมณ์ และพฤติกรรมของตนเองให้เป็นไปตามที่มุ่งหวัง โดยเกิดจากการสำนึก ซึ่งต้องไม่กระทำการใดๆ อันเป็นผลทำให้เกิดความยุ่งยาก แก่ตนเองในอนาคต หากแต่ต้องเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง แก่ตนเองและผู้อื่น กฎคือ ข้อบังคับที่อยู่ในความเป็นจริง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน และชีวิต ระเบียบวินัยนั้นเป็นสิ่งซึ่งมีความสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะกับผู้เรียนหรือเยาวชน อันจะเป็นกำลังอย่างมากในการพัฒนาประเทศ กติกาคือกฎเกณฑ์ข้อตกลง หรือข้อกำหนดที่บุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไป ใช้เป็นหลักปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย กฎหมายคือกฎที่สถาบันหรือผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐตราขึ้นหรือ เกิดขึ้นจากจารีตประเพณี อันเป็นที่ยอมรับ นับถือ เพื่อใช้ในการบริหารประเทศ เพื่อใช้บังคับบุคคลให้ปฏิบัติตาม หรือเพื่อกำหนดระเบียบแห่งความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล หรือระหว่างบุคคลกับรัฐ เรื่องที่สี่ ความรับผิดชอบต่อชุมชน ความรับผิดชอบ responsibility หมายถึงลักษณะของบุคคลที่แสดงออกถึงความเอาใจใส่ จดจ่อตั้งใจ มุ่งมั่นต่อหน้าที่การงาน การศึกษาเล่าเรียน การเป็นอยู่ของตนเอง และผู้อยู่ในความดูแล ตลอดจนสังคมอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้บรรลุความสำเร็จ ตามความมุ่งหมายในเวลาที่กำหนด ยอมรับผลการกระทำทั้งผลดีและผลเสียที่เกิดขึ้น รวมทั้งปรับปรุงการปฏิบัติงานให้ดีขึ้น เป็นความผูกพันในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ ชุมชนหมายถึง หมู่ชน กลุ่มคนที่อยู่รวมกันเป็นสังคมขนาดเล็ก อาศัยอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกัน และมีผลประโยชน์ร่วมกันในพื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่มาก ต้องขอขอบคุณนักศึกษา ที่เข้าร่วมเรียนรู้ในบทเรียนบทที่สี่ รายวิชาพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม รหัสรายวิชาสคหนึ่งสองศูนย์สองหก ระดับประถมศึกษา ต่อไปเรามาเริ่มทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันต่อเลยครับต่อไปครับนักศึกษาเรามาเริ่มทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันเลยครับคำชี้แจงให้ผู้เรียนศึกษาค้นคว้าข้อมูลเรื่องความรับผิดชอบต่อชุมชนและสังคม โดยอธิบายความหมายมาพอสังเขป พร้อมยกตัวอย่างการปฏิบัติตนที่ดี ที่มีความรับผิดชอบต่อชุมชนและสังคมจำนวนสามข้อครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักศึกษาสำหรับการเรียนรู้ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ ในรายวิชาการป้องกันการทุจริตระดับประถมศึกษา ในบทเรียนที่สี่พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม หวังว่านักศึกษาคงจะได้รับความรู้และมีความเข้าใจมากขึ้นในบทเรียนครั้งนี้ และนักศึกษาอย่าลืมทำกิจกรรมท้ายคลิปนี้นะครับ ส่วนผมครูฤทธิ์ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ